GTS 168 ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามายังระบบเรียบร้อยแล้ว เราไปที่นี่นะครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมที่จะแทง Esports นะครับผมกดมาที่ Esports ได้เลยใครที่ตามติดเกม Esports เนาะแล้วก็โยกเงินเข้าก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาเงินเข้าไปแทงเนาะเดี๋ยวผมจะนี่นะครับผมก็พิมพ์ยอดเงินที่จะเอาเข้าไปแทงได้เลยนะครับผมก็โยกเงินไปที่500 บาท หลังจากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะครับผมโยกเงินเข้าไปได้เลย กด skip กดปิดไปนะครับผมนี่ก็เป็นหน้าแทงเกมนะครับผมมีเกมต่างๆให้เราเลือกแทงเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมนี่ก็สามารถดูได้นะครับผมกำลังไลฟ์อยู่วันนี้หรือว่าจะแทงก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผมก็คือวันข้างหน้าเนาะเนี่ยวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับผมสามารถเลือกคู่ได้เลยเรามาดูที่วันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีคู่ไหนให้เราได้เล่นกันบ้างเนาะก็จะมีนี่นะครับผม SF .a สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับผม นี่นะครับเลือกแทงนะผมก็กดนี่นะครับผมฟิลเตอร์ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดไปที่เกมที่น้องๆหนูๆจะเลือกนะผมก็นี่ ROV ก็มีนะครับผมผมกดไปที่ ROV สิไม่พบรายการนะผมแสดงว่าวันนี้ไม่ได้มีรายการแข่งเนาะนี่นะครับผม PUBG ก็ไม่มีเนาะสำหรับวันนี้ไม่มีการทายผลนะครับผม แล้วก็มากดตัวอื่นดูได้นี่ ROV ไม่มีนี่นะครับผมอันไหนมีก็จะขึ้นนะครับผมนี่ SF มีเยอะมากเลยเนาะแล้วก็LL ก็พอมีบ้างไม่มีเลยนะครับผม LL ไม่มีเลยก็ต้องดูวันก่อนหน้านะผมอาจจะมีไปให้แทงเนาะวันนี้มี .a เยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองแทง .a กันดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีการแทง .a หลายคู่มากๆเลยนะครับผมเราก็จะมาดูว่านี่เขาจะบอกเลยว่าตอนนี้มี user ท่านไหนแทงไปฝั่งไหนบ้างแล้วนะครับผมนี่ก็แทงไปฝั่งแดงฝั่งนี้นะครับผมนี่ก็จะมีสีบอก แล้วก็เลือกแทงได้เลยเดี๋ยวผมจะกรอกเงินนะครับผมเพื่อที่จะเอาเข้าไปแทงนี่นะครับผมเราก็จะกรอกเงินเพื่อเข้าไปแทงนะครับผมก็พิมพ์ได้เลยหรือว่าจะกดตามนั้นก็ได้นะครับผมตามที่เขามีให้กดนะครับผมนี่ก็คือบวก100บวก200นะครับ หลังจากนั้นก็นี่ ยอมรับการจ่ายครับผมอย่าลืมติ๊กที่ยอมรับการจ่ายเนาะแล้วก็กดยืนยันได้เลยปุ๊บเรียบร้อยจะเห็นมีตัวเลขขึ้นมาข้างบนนะครับผมสามารถเลือกแทงได้หลายคู่เลยนะครับผมแล้วก็เลือกแทงได้หลายเกมกันเลยทีเดียวนี่นะครับผม ผมกดไป50ยอมรับเรียบร้อยนี่ขึ้นมานะครับผมเปลี่ยนเกม ไปแทง อะไรดู PUBG สิมีก่อนวันข้างหน้าจะมีแข่งไหมวันจันทร์ไม่มีอังคารไม่มี PUBG น่าจะต้องคนตามติดจริงๆนะครับผมก็นี่ก็เป็นการเดิมพัน Esports นะครับผมพี่ๆน้องๆหนูๆคนไหนก็ใครที่ชอบดู Esports นะครับผมชอบแทง Esports ก็หารายได้ได้จากตรงนี้ได้นะผมสามารถเข้ามาได้เลยเนาะ นี่ก็เป็นการแทง Esports นะครับผมง่ายๆแค่นี้พิมพ์ตัวเลขแค่นี้นะครับผมแล้วก็กดแทงนี่ก็จะขึ้นว่านี่เลยนะครับผมเวลาเครดิตโอนเนี่ยก็จะโอนมาที่บัญชีของเรานะครับผมที่อยู่ใน Esports นะครับผมหลังจากที่เราแทงเสร็จนะครับผมก็สามารถมาดูได้เนาะตรงเดิมพันตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกนะว่าเราเดิมพันคู่ไหนไปบ้างนะครับผมยอดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมนี่ยอดทั้งหมด239 บาท นี่นะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการวิธีการแทง Esports นะครับผมหลังจากที่แทงเสร็จนะครับผมก็อย่าลืมมาหน้าแรกนะครับผมเพื่อโยกเงินออกด้วยเนาะนี่ก็กดโยกเงินออกนะครับผมหรือว่าใครที่แทงถูกเนี่ยยอดเครดิตเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ข้างในก่อนเนาะแล้วก็โยกเงินออกแล้วก็สามารถถอนได้นะครับผมนี่ก็เป็นการแทง Esports นะครับผม GTS Casino 168ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับ